เจาะประเด็นข่าววันนี้ครับมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับที่หลายคนก็ติดตามข่าวคราวกันอยู่นะครับแต่ว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเขามีการกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าต้องกลับไปใช้ในอำเภอตามทะเบียนบ้าน เพราะฉะนั้นหลายคนก็กังวลนะครับเพราะว่ามีการย้ายไปทำงานต่างจังหวัดโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดตามภูมิภาคต่างๆแล้วย้ายไปทำงานที่เมืองใหญ่ๆย้ายไปทำงานที่กรุงเทพไอ้ครั้นจะเดินทางกลับไปไกลๆเนี่ยหลายคนก็กังวลเอ๊ะจะลำบากนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยันนะครับว่าคนที่กังวลและต้องการที่จะย้ายทะเบียนบ้านเพื่อจะได้ใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทได้สะดวกนั้นสามารถที่จะย้ายได้เลยครับก่อนที่จะมีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าสามารถย้ายทะเบียนบ้านได้ก็ย้ายได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าภาครัฐเขามีการกำหนดวันลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้ว แล้วเลยวันที่เปิดรับลงทะเบียนอันนี้ก็ไม่สามารถย้ายได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครที่ต้องการย้ายยังย้ายได้ครับย้ายทัน นอกจากนี้ครับในช่วงนี้คณะอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเขาก็กำลังมีการพูดคุยพิจารณานะครับเกี่ยวกับคนที่ตามทะเบียนราษฎร์มีการแจ้งข้อมูลว่าเสียชีวิตแล้ว แต่จริงๆแล้วเจ้าตัวยังไม่ตายนะฮะยังมีชีวิตอยู่อันนี้ก็กำลังกำหนดแนวทางในการอุทธรณ์สิทธิ์กันอยู่ กับอีกประเภทก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนโอ้โหอันนี้จะใช้สิทธิ์กันอย่างไรเขาก็กำลังกำหนดแนวทางกันอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าได้รับสิทธิ์ถ้ามีสิทธิ์ก็ต้องได้ใช้สิทธิ์ละนะครับอันนี้ก็คณะอนุกรรมการกำลังกำหนดแนวทางกันอยู่นะครับอย่างไรก็ตามย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่าภาครัฐยังคงยืนยันไทม์ไลน์เดิม ก็คือในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยนะครับประมาณ50ล้านคนเนี่ยได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทและในช่วงไตรมาส 4 ไตรมาส 4 ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาปลายปีนี้แหละครับคนไทยประมาณ50ล้านคนก็จะได้ใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแน่นอนครับ